เฮ้ย มาแพ้ฝุ่นอะไรตอนนี้วะเนี่ยแต่ถ้ากูไม่ทำคลิปกูก็จะโดนบ่นอีกว่าพี่หายไปไหนนานผมคิดถึงพี่ พี่มหากาพย์มึงเสร็จหรือยังวะไอ้น้องใจเย็นๆรอก่อนยังไม่เสร็จเลยพี่ยังไม่ได้ทำ <laughs> ใจเย็นๆมันต้องสร้างการ์ตูนใจเย็นๆรอแป๊บหนึ่งไม่เกินปีนี้มึงได้ดู <laughs> โอ้โหเกินไปมาเข้าเรื่องกันคำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กที่หมอยยังไม่ขึ้นปิดไปเลยถ้าพูดถึงหนังแอคชั่นที่เรียกได้ว่าจินตนาการดีจินตนาการที่แบบโคตรล้ำมึงคิดได้ไงว่ามึงคิดพล็อตเรื่องได้ไงเป็นหนังแอคชั่นขวัญใจในยุค 80 90 เป็นหนังแอคชั่นที่ไม่มีใครไม่รู้จักและดังมากเป็นอมตะมากกูจะอวยไปถึงไหนวะเนี่ยก็คือเรื่องคนเหล็กมีตั้งแต่ปี 1984 จนถึงปัจจุบันปี 2019 ลุงอาโนเนี่ยแม่งเล่นตั้งแต่หนุ่มจนแก่คิดดูก่อนที่เราจะเข้ารีวิวไอ้ภาคใหม่เนี่ยเรามาพูดย้อนไปสักนิดหนึ่งเจมส์คาเมรอนเนี่ยเป็นคนกำกับภาค 1 ภาค 2 และเป็นคนที่เขียนบทคนเหล็กขึ้นเรื่องมีอยู่ว่าคืนนึงเนี่ยเจมส์คาเมรอนนอนหลับอยู่แล้วเขาก็ฝันว่ามีหุ่นยนต์เหล็กเนี่ยมาไล่ฆ่าเขาไอ้คาเมรอนมึงมีเงินในบัญชี1 ล้านป่ะไอ้สัตว์กูจะฆ่ามึงคาเมรอนก็เลยตื่นขึ้นกลางดึกแล้วไปนั่งเขียนบทจนกลายเป็นภาพยนตร์คนเหล็กภาค 1 ภาค 2 ให้เราดูอันนี้เรื่องจริงฮะแต่ด้วยความที่หนังมันทำเงินทำรายได้มหาศาลครับมันก็เลยมีภาค 3 ภาค 4 ภาค 5 ตามออกมาเราเห็นได้ชัดเลยว่าหลังจากที่คนเหล็ก 2 ภาคแรกจบไปภาค 3 4 5 ที่ทำออกมาเนี่ยคะแนนมันดิ่งลงเหวเยอะมากภาค 3 เนี่ยยังพอดูได้นะแต่พอมาภาค 4 ภาค 5 เนี่ยโดยเฉพาะภาค 5 ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องพูดถึงส้นตีนมากเอาจอห์นคอนเนอร์ที่แบบว่าปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่ากูเกลียดสกายเน็ตกูต้องต่อสู้กับสกายเน็ตแต่กลายเป็นว่ามึงเข้าร่วมกับสกายเน็ตไอ้เหี้ยซีนนี้ทำให้กูนึกถึง Star Wars เจ้าต้องต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วมจอห์นคอนเนอร์คือมันเละเทะมากอะ แม่งอารมณ์เหมือนกูดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยผู้กำกับมึงได้ดูภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ภาค 4ไหมเหี้ยและในที่สุดครับภาคที่ 6 ก็ออกมาซึ่งเป็นภาคที่เรียกได้ว่าแฟนๆหลายคนรอคอยมากเพราะว่าเจมส์คาเมรอนประกาศเองเลยว่าไอ้พวกที่ไม่ชอบคนเหล็กภาค 3 4 5 เนี่ยเตรียมตัวมันกับภาค 6 ได้เพราะว่าผมจะกลับมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับคนเหล็กภาคใหม่นี้เจมส์คาเมรอนกลับมาทำคนเหล็กอีกครั้งครับโดยให้ทิมมินเนอร์คนกำกับเดดพูลเนี่ยมารับหน้าที่กำกับและมันเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าเจมส์คาเมรอนเนี่ยเอาตัวละครอย่างซาร่าคอนเนอร์ที่รับบทโดยลินดาแฮมิลตันจากภาค 1 ภาค 2 กลับมาในภาคใหม่นี้ด้วยคาเมรอนเนี่ยเคลมเลยว่าเนี่ยคือภาคต่อที่แท้จริงเพราะฉะนั้นไอ้ภาค 3 4 5 เนี่ยมันคือจักรวาลอื่นไม่ใช่จักรวาลหลักสาเหตุที่ทำภาคนี้ขึ้นก็เพื่อแก้ไขความผิดพลาดในภาค 3 4 5 ครับเอาละทีนี้เราจะเข้าส่วนที่วิจารณ์ภาค 2019 แล้วนะคือคนเราเนี่ยเวลามันดูหนังเนี่ยความคิดหรือว่าความชอบในการดูหนังมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วบางเรื่องผมบอกว่าสนุกคุณไปดูแล้วสนุกพี่สนุกว่ะแต่คุณไปดูแล้วไม่สนุกมันก็มีเพราะฉะนั้นกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับอีกเรื่องเวลาที่คุณดูบทวิจารณ์หนังเนี่ยอย่าให้นักวิจารณ์เป็นตัวตัดสินสิ่งที่คุณจะไปดูเว้ยถ้าผมบอกว่ามันไม่สนุกคุณก็อย่าพึ่งบอกว่ากูจะไม่ดูเพราะมึงพี่เจมไม่ใช่เอาไอ้เหี้ยกู spoil แล้วว่าไม่สนุกไม่ว่านักวิจารณ์จะให้คะแนนหนังที่คุณอยากไปดูน้อยหรือว่าด่าหนังเนี่ยช่างแม่งนักวิจารณ์ช่างแม่งไอ้เหี้ย JCB มึงไปดูเลยเพราะมึงอยากดูหนังเรื่องนี้นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องเกริ่นมาตั้ง3นาทีเลยเหี้ยถ้าคนเหล็กภาค 2019 นี้นะครับ มาก่อนสร้างก่อนภาค 3 4 5 เนี่ย ก็คือภาค 2 จบปั๊บ แล้วเอาพล็อตเรื่องในปี 2019 เนี่ยไปสร้างในตอนนั้น ผมบอกเลยว่าคนเหล็กจะมันและก็ peak กว่านี้จะ enjoy และ peak กว่านี้มากทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เอามาพูดส่วนดีก่อน ส่วนดีของหนังเนี่ยก็คือผมยอมรับเลยว่าฉากแอคชั่นหรือฉากสู้มันเนี่ยสุดมาก คือดูแล้วรู้สึกอิน นักแสดงทุกคนเล่นดีมาก โดยเฉพาะลินดาแฮมิลตันเนี่ยเป็นซาร่าคอนเนอร์ในวัยแก่ที่ badass นั่นคือส่วนที่ผมจะชมก่อน มา ข้อติคือ มันเหมือนเอาพล็อตเรื่องภาค 1 ภาค 2 มา mix แล้วก็ปรุงแต่งใหม่นิดๆ มันเหมือนว่าตาคาเมรอนเนี่ยไม่รู้แล้วว่ากูจะเดินเรื่องยังไงต่อ และที่สำคัญคือไอ้ภาค 2019 เนี่ยในความคิดผมนะ มันทำลายความคลาสสิกของภาค 1 ภาค 2 ด้วย ต่อให้มึงบอกว่าเนี่ยโปรดิวเซอร์ก็คือเจมส์คาเมรอนนะจะกลับมาทำมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้หนังดีขึ้นเลยครับ คือผมพูดเลยว่าถ้าไปดูคนเหล็กนะ คือไปเสพงานแอคชั่นอย่างเดียว หรือถ้าเกิดว่าไปดูคือไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น คุณอาจจะ enjoy สนุกกับหนัง ไม่ยึดติดจอห์นคอนเนอร์คุณมีความสุขกับหนังแน่นอน ผมพูดเลย โอเค ต่อไปเราจะพูดสิ่งที่ผมอยากพูดก็คือการ spoil เพราะฉะนั้นเตือนนะครับ ถ้าคุณไม่อยากดู spoil คุณกดปิดคลิปได้เลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง JCB ให้ถึง 3 ล้านด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มาผมจะเริ่ม spoil แล้วนะครับ ภาคนี้คือการเอาจอห์นคอนเนอร์มาฆ่าอย่างแท้จริง ออกไม่ถึง 5 วิตายแล้วไอ้เหี้ยแม่งแบบมึงทำกับจอห์นได้ยังไง นี่มันทรงแสกกลางในตำนานเลยนะ ทฤษฎีต่างๆที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์ภาค 3 ภาค 4 ภาค 5 เนี่ย ไม่มีอยู่จริงเลยเพราะจอห์นคอนเนอร์แม่งมาตาย ภาค 2 ที่มึงดิ้นรนเอาชีวิตรอดเนี่ยเพื่ออะไร พอจอห์นคอนเนอร์ตายมันก็เดินเรื่องเหมือนกับเอาภาค 1 ภาค 2 มา mix กันครับ ก็คือว่ามีตัวละครผู้หญิงตัวหนึ่งเนี่ยถูกหุ่นยนต์ในอนาคตส่งมาฆ่า แต่ไม่ใช่ของสกายเน็ตเป็นของค่ายรีเจนในอนาคตเธอเนี่ยจะกลายเป็นผู้นำมนุษย์แบบจอห์นคอนเนอร์ครับไอรีเจนเนี่ยมันก็เลยส่งหุ่นยนต์มาไล่ฆ่า เหมือนดูภาคหนึ่งแหละครับสกายเน็ตส่งหุ่นยนต์มาฝั่งมนุษย์ก็ส่งคนมาอีกคนมาคุ้มกันตัวเองในอดีต ซึ่งผมไม่โอเคกับบทอย่างแรงเลยมันเป็นการทำลายเสน่ห์คนเหล็กทุกๆ ภาค ในภาค 1 ภาค 2 เนี่ย ตัวร้ายมันก็คือสกายเน็ต3 4 5 ก็คือตัวร้ายเป็นสกายเน็ตแต่ภาค 6 เนี่ย ไม่ใช่สกายเน็ตทำจอห์นคอนเนอร์ตายและเป็นค่ายรีเจนไอ้เหี้ยมึงเล่น LOL เยอะปะเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปตอนต้น ถ้ามันทำหนังเรื่องนี้หลังจากที่ภาค 2 จบ ใช้พล็อตเรื่องนี้ทำแบบนี้หลังภาค 2 จบนะ หนังมันจะโอเคมาก มันอาจจะเหมือนกรณีของ Star Wars ภาค 8 น่ะที่พยายามแหวกแนวว่าคนธรรมดาที่ไม่ใช่เจไดเนี่ยก็สามารถใช้พลังได้ มึงไปสร้างเองไหมไอ้สัตว์ กูดักไว้ก่อน ไอ้เหี้ยกูเป็นนักวิจารณ์กูไม่ใช่นักสร้างหนัง กูก็วิจารณ์ตามความเป็นจริงกู มันไม่ได้ถือว่าแย่นะ มันถือว่าสอบผ่าน และนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะพูดเกี่ยวกับคนเหล็กภาคใหม่ โอเค ปิดคลิปจริงแล้วนะ ก่อนจะปิดกันขออัปเดตงานมหากาพย์นิดนึงนะจ๊ะ ผมต้องกราบขออภัยในความล่าช้านะครับ มหากาพย์ล่าสุดคือเรื่องโจโจ้ มันต้องใช้เวลาทำมากครับ มันไม่ได้แบบทำแป๊บเดียวเสร็จโจโจ้นี่มีหลายตอนมาก ซึ่งผมอัดเสียงอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รอแค่ทางแอนิเมชันของแต้มเซนเสร็จใจเย็นๆรอกันก่อน มันอาจจะไม่ทันเดือนนี้ผมขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่ได้ดูกันแน่จ้ะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง JCB ให้ถึง 3 ล้านนะจ๊ะ วันนี้ลากันไปก่อน เดี๋ยวขอพูดแบบอาโนแล้วกัน I'll be back.